ค่ะวันนี้ ถ้าจะไม่ดี กลับบ้านดีกว่า เจอเจอมดตัวน้อยต่อยไปแถมเจองูอีกอ่ะดีนะมันไม่ฉก มาเช้าเกินไปหรือเปล่า เสียงนก เสียงนกดัง ร้องดัง อุ้ยปุ๊กแย่เลย ตะชื่นก็ต่อย ตกใจงูก็ตกใจงูอะไรไม่รู้ ตุบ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 เลื้อยไป หืม เกิน นกร้อง ลงไปดิ ต้องมองเท้าแล้ว สวยไหมลูกโอ้ยแงนมองเสาไฟฟ้าก่อน ไป ไปไหน ไปไหน ดูหมอกดีกว่าหมอกยามเช้า ตกใจงูหมดเลยปุ๊ก ตัวใหญ่ด้วยมั้งเลื้อยปุ๊บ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  ดีนะโดนมดตะชื้นต่อยก่อน ตอนแรกในในใจก็จะนึกจะพูดแล้วว่าถ้าโดน สัตว์มีพิษต่อย เป็น เป็นน้องงูเนี่ยปุ๊กเดทแน่เลย งูจริงๆแต่ในหัวปุ๊กนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะ เห็นแต่งูเห่าแผ่แม่เบี้ย เหมือนมีใครจ้องทำร้ายหรือเปล่าวะ เหมือนเตือนสติอยู่ตลอดเวลาเลยอะ หรือว่าเราคิดไปเอง แต่เซนส์ปุ๊กแรงนะ เซนส์ปุ๊กแรงแรงทายอะไรนี่ถูกเป๊ะๆเลย ขนลุก ขนลุกอีกแล้ว โอ้บรรยากาศดีมาก กูเกิลไม่ไปถึงนู่นหรอกลูก กูเกิลเอ้ย เกิล แม่รู้สึกว่าแม่เหนื่อย แม่ตกใจงูวรนุชไม่อยู่ เกิลเอ้ย หอบ ตกใจงูก็ตกใจ อยากทานได้ภาพสวยๆก็อยากได้ แต่มันรกเหลือเกิน ตัดหญ้าก็ตัดไม่ไหวอ่ะนั่นอะไรอ่ะ กบหรืออะไร ว่ายน้ำเห็นแต่หัว หรือว่าเป็นงูอีก จะถ่ายภาพสวยๆ Google ซะหน่อยไอ้นี่ก็ ครูเกิลไม่ไปลูก กลับเถอะ เร็ว มา กินกือก็มี ถอดรองเท้าด้วยนะเนี่ย โอ้ คุ้มกันเปล่า ครูเกิลเอ้ย ครูเกิล แม่กลับแล้วนะลูกแม่กลับดีกว่า กลับดีกว่า มดตะชื่นต่อยเจ็บ เอาแค่สองคลิปก็พอละ ธรรมชาติสวยๆยามเช้าเดี๋ยวไว้มาใหม่ เลิกไม่ดีแล้ววันนี้ นะคะ เลิกไม่ดี รอครูเกิลก่อน เกินเกิน ไม่ได้ฟังใครเลยหัวมุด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  ไปกลับบ้าน ดูหมอกนะคะ กลับบ้านดีกว่า เมื่อคืนฝนก็ตกนิดหน่อยนะคะ เกิน กลับบ้านแล้วค่ะ ข้าวก็สวยนะ หมอกลงนิดนิด กูเกิลน่าจะกลับเส้นนู้นนะ กลับป่ากฐิน ไปค่ะ กลับบ้านค่ะ ดู Google กัน เกิน เกินเอ้ย ครูเกิล เขาไม่ฟังเลย จะไปอย่างเดียว ครูเกิล บรรยากาศสวยๆ นู่นนะ ไปอยู่นู่นนะครูเกิล มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งหน้าตั้งมาแล้ว มันจะเดินไปให้เหนื่อยทำไมต้องไกลนะฮะ กระดิ่งเหมือนกระดิ่งงัวเลยดิ่งน้องงัว เห็นคูเกิลไหมครับ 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 ไปแล้วนะครับ ไปไหนอ่ะ ฮะ หนูจะไปไหน วิ่งมาก็อย่างนั้นแหละ อยู่กับแม่ แต่ต้องให้แม่เดินไปส่งอีก แม่จะเดินเปล่า ยู จวนยู เกินเอ้ย เกิน มานี่ก่อน รอแม่ด้วย ค่ะวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ หมอกลงนะคะ มากับคูเกิลแต่เช้านะคะ หกโมงกว่าๆนะคะ หกโมงกว่าๆเอง ท้องนาคันนาอาจจะรกไปหน่อย เพราะว่ามันทำไม่ไหวตัดหญ้าไม่ไหวนะคะ ปลายข้าวก็ต้องตัดนะคะ น้องตัดปุ๊กไม่ได้ตัดหรอกพ่อไม่ให้ทำ ปุ๊กเป็นลูกคุณหนู พอหว่านข้าวเสร็จแล้วก็หมดหน้าที่ของปุ๊กแล้วค่ะ ที่เหลือเป็นของลูกผู้ชาย นะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ